สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผมวันนี้ก็มาเจอกับช่อง ตุ้ยพาเลาะ Channel ครับสวัสดียามเย็นครับวันนี้ก็จะหกโมงแล้วครับผมวันนี้ก็เราจะไปหา เลาะสะเดาครับ เลาะสะเดาแถวบ่อน้ำครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นก็วันก่อนผมก็ได้เก็บมาครับผมแต่ลืมลวกครับวันนี้เราก็จะมาเอาใหม่ครับ สะเดาครับผม วิธีหาอยู่หากินครับฝากไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับไป เราก็ จะเดินไปเรื่อยๆครับ วันนี้เราก็เอา ตะขอมามาเกี่ยวเลยครับ เพราะว่า มันออกใบใหม่แล้วครับผมมันจะจะบานแล้ว พวกหน่วยตุ่มๆมันจะไม่มีแล้วครับผม ไป วันนี้เราก็วิธีหาอยู่หากินเช่นเคยครับ ก็ วันนี้ก็มีกับข้าว เออทอดไก่กับ เอออะไรวะ ต้มดอกหอมครับที่ผมเก็บเมื่อเช้านะครับผม เมื่อเช้านะครับเก็บดอกหอมเอามาต้มลวกครับ วันนี้เราก็หาเดินสะเดากว่า โอ้หน้าดำปีเลยครับผม <laughs> ครับโอเคครับผมไปเรา ดูด้านหน้ากว่า ไป หาเก็บสะเดากว่า วันนี้เราก็เอาขาตั้งกล้องนะครับ นี่ฮะต้นที่ผมจะเก็บวันนี้ครับ ท่านผู้ชม วันนี้เมื่อเช้านะครับผมก็ทอดผ้าป่าโรงเรียนครับ ก็ถ่ายคลิปประมาณหลายสี่คลิปครับที่ลงช่อง YouTube ครับฝากติดตามรับชมกันเลยครับผมผมลงคลิป ไว้ที่เรียบร้อยครับ โอ้ดูครับผม โอ้ย
พรุ่งนี้จะทำพรุ่งนี้จะทำอีก จะไม่ทำต่อ ตอนเช้า
นี่ครับได้แล้วครับสะเดา ได้กิ่งยังใหญ่เลยครับ วันนี้เราก็มาเก็บสะเดาครับวิธีหาอยู่หากิน เอากิ่งเดียวก็พอแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ยไม่ได้เอาพวก ถุงมามาใส่ครับลืมเลย สะเดาเก็บสะเดาป่า ไปครับโอเคครับผม วันนี้เราก็ได้มาแล้วครับผมหนึ่งกำครับนี่ครับ กำใหญ่ๆครับสะเดาครับ สะเดาก็เมื่อวานก่อนผมก็เก็บไปก็ลืมต้มครับจนเหี่ยวครับท่านผู้ชม ไป เราจะเดินทาง กลับดีกว่า ครับตรงบ่อน้ำครับมันมีต้นหนึ่งครับ ต้นหนึ่ง ครับพอได้กินพอแล้วครับผมกำใหญ่ๆเลย ไป โอเคครับผมท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับวันนี้เราก็ อัดคลิปมาหลายคลิปครับผมฝากติดตามช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผมมีแต่คลิปใหม่ๆครับ อย่าลืมกดกระดิ่งครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมว่าในการ อัปโหลดคลิปใหม่ๆครับมันจะเด้งขึ้นครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ก็สวัสดีครับ